สวัสดีค่ะ
ครับ
ป้าทิพย์ Channel ค่ะ ลุงไก่เซียนลุงไก่เซียนหวย
นักคำนวณ
ค่ะนักคำนวณหวยค่ะ พบกันในเช้านี้นะคะอ่าลุงไก่แม่นแม่นมากนะคะ มีแต่คนโทร FC โทรมาถาม ต้องเร่งทำ <laughs> ค่ะอ้าวป้าทิพย์ Channel เข้ามาแล้วนะคะ กดคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ ขอบคุณมากนะคะ ที่สนับสนุนทางช่องค่ะ
ล็อกไว้ลูก
ต่างๆครับ
ครับ
ท่านงวดที่แล้วให้อาจารย์ป้อมตรงๆครับหนึ่งสามแปดเป็นแค่แนวทางเนาะเป็นแค่สูตรคำนวณ แต่ส่วนมากจะเข้านะ ที่เราอยู่ตัวไหน
เอ้า
นะครับ ตัวไหนที่เป็นตัวเขาเรียกหวยต่างประเทศนะครับ งวดนี้นะครับงวดนี้ก็จะเป็น ที่อาจารย์อาอาจารย์ไก่ให้มาคำนวณออกมาแล้วรูดกับวิ่งคือศูนย์
ครับ
เน้นตัวไหนอาจารย์
เน้น
เน้น เน้นอีกทีครับ ให้อาจารย์ฟันมาอีกที วงกลมมาให้แล้วนะครับ วงกลมมาให้แล้ว
อ๋อเน้นอ๋อตัวที่วงกลมนะคะ
หนึ่ง ศูนย์สามนะครับ
เน้น
วิ่งศูนย์ลูดศูนย์
ครับ
ตัวที่ให้มาก็คือมีเจ็ดศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์สามสามหนึ่งสี่สองตัวก็มีเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสามศูนย์หนึ่งศูนย์สามสี่ศูนย์นะครับ ก็ประมาณว่า คือเน้นคือหนึ่งศูนย์สามนะจ๊ะเนาะ
ครับหนึ่งศูนย์สาม
หนึ่งศูนย์สามหนึ่งศูนย์สามครับเอ้วันนี้รู้สึกว่าจะให้ให้แบบเน้นๆมาเลยนะคัดมาแล้ว คัดมาแล้วเลยนะครับเอ้าก็รอลุ้นเลขสวยจาก
เน้นหนึ่งศูนย์สามค่ะ เน้นหนึ่งศูนย์สาม
มาไม่มาเข้าไม่เข้าปิด
ค่ะต่างประเทศค่ะ
ถูกก็ขออภัย FC นะครับ
ครับ เป็นแค่แนวทาง เป็นแค่แนวทาง
ครับ อ่า
เป็นแค่แนวทาง
สูตรก็มีเข้ามีหลุดเนาะครับเนาะ
ครับ
ธรรมดาค่ะ
แล้ว
เข้าหลุดเป็นเรื่องธรรมดา
หวยเอกชน วันนี้ใช่ไหมครับเฮ้ยไม่ใช่หวยหวยหวยต่างประเทศวันนี้
สองทุ่มครึ่งครับ
สองทุ่มครึ่งสองรอลุ้นนะครับสองทุ่มครึ่งสองทุ่มครึ่งรอลุ้นเอามีอะไรจะถามไหมครับ มีอะไรจะอธิบายที่ไหนครับ
เน้นที่ตัวเลขค่ะ
ตากครับ
คนเมืองตาก
คนเมืองตาก
มีลูกมีเมียยังครับ
มีครับ แต่ตอนนี้เริ่มจะไม่มีแล้วครับ
อาจารย์ไก่ครับ
ลุงไก่เอ่อก็มีช่องอยู่นะครับ ช่อง YouTube ทาง YouTube ครับ
ครับ
ลุงไก่ Channel ครับ ฝาก FC ติดตามด้วยนะครับ
ไอ้ที่เขาติดตามเพราะว่าลุงไก่นะครับ ลุงไก่ Channel เนี่ยคำนวณหวยแม่น ค่อนข้างจะแม่นเลยแหละ เพราะว่าแกมีประสบการณ์มาสี่ห้าปีแล้ว งวดนี้เราเพิ่งมาปล่อยตัวงวดที่แล้วนะครับเข้านะครับเราก็เลยจะมาถอต่องวดให้ FC หลายท่านโทรมาแบบรีบหน่อยจะรีบซื้อจะรีบซื้อนะครับอ้าวหวยเอกไม่ใช่ดิหวยต่างประเทศวันนี้ จะออกตัวนี้หรือไม่ เน้นอีกทีครับหนึ่งศูนย์สาม
ศูนย์สาม
แล้วก็วิ่งรูด
หนึ่งศูนย์
ศูนย์ครับ
ศูนย์
สาม
นะครับเนาะก็เป็นอันว่า ยังไงดี
มั่นใจศูนย์นะครับวันนี้
อืมเดี๋ยวผมเงียบกันด้วยอืม มั่นใจเข้าอีกไหมมั่นใจ
ครับ
กี่เปอร์เซ็นต์แล้วนี่
ก็เหมือนเดิมนะครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อย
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 เปอร์เซ็นต์อ่าร้อยเปอร์เซ็นต์ไก่บอกว่ามั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
เปอร์เซ็นต์นะครับร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับครับ
ค่ะ
อ่ะชัวร์อีกทีชัวร์ชัวร์
มา
ค่ะ
ชัวร์ไว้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 จะได้แคปหน้าจอให้ทันนะครับเด้อ
ค่ะเข้าสามตัว นะคะ
แคปหน้าจอให้ทันแคปหน้าจอให้ทัน
เข้าสามตัวตรงค่ะ
ครับให้เหลือแค่
ค่ะ
นั้นพอ นั่นแหละมาแคปหน้าจอให้ทันนะครับ เอาให้อยู่นะครับ เหยียบให้อยู่เลยใช่ไหมอาจารย์
ค่ะ
ครับ
เหยียบให้เข้าเลยนะงวดนี้นะไม่เข้าอาจารย์จบนะ
อืม
อ่ะงวดที่แล้วคนติดตามเยอะเอาอาจารย์ป้อมก็ถูกตรงๆหนึ่งสามแปดงวดนี้ฟันธงมาหนึ่งศูนย์สาม
ค่ะ ค่ะ หนึ่งศูนย์สาม
อืม
ค่ะ
ฝากช่องด้วยนะครับ
สองทุ่มนะคะ
อ่าลุงไก่ Channel นะครับ
ค่ะ
เปลี่ยนจากคนเมืองตากเนาะเป็นลุงไก่ Channel
ค่ะ
ครับ
สูตร
ครับ
ของ
ถึงกะเลยบ่อืม
ลุงไก่เซียน
ที่
เซียน
จุมกะจุมกะ
ไม่รู้
เซียนลุงไก่
ใช่ก็
ค่ะ
มี
อะไรอ่ะ
มีอะไรจะฝากถึง FC ไหม ถ้าเข้างวดนี้
ก็ ขอให้โชคดีทุกคนทุกท่านนะครับ
เอ อนี่นี่มันต้องมีคำลงท้าย
ค่ะ
มั่นใจ นี่
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์
เอาครับ
อ่ะก็เท่านี้แล้วครับเนาะเ
ครับ
ค่ะอ่าขอบคุณลุงไก่มากค่ะ
ป็นอ่าแค่แนวทางเป็นแค่แนวทางให้ FC นะครับที่
ขอบคุณมากนะคะ
อยาก
ครับ
สำหรับเซียนหวยแม่นๆค่ะ
ต่องวดกับ อาจารย์ไก่เราเนาะ
อาจารย์ไก่หรือลุงไก่ Channel นะคะ
อ่ะดูจะชัดหน้าตาแบบนี้นะครับ คุณให้หวยแม่นจะหน้าตาแบบนี้ครับ
โอ้ยเนาะ
เพิ่งตื่นแล้วครับอาจารย์
ฮะ
เพิ่งตื่นแล้วครับ
ค่ะ อย่าลืมนะคะป้าทิพย์ Channel เข้ามาแล้ว
ก็ตื่นตั้งนานแล้วเหมือนกันครับ
เออตื่นตั้งนานอ้าวด้านนู้นจะมีอะไรต่อเดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับ
ก็กดติดตาม
ข้าวสารสองถุงคุณครับเปียบน
กด ไลค์กดแชร์ป้าทิพย์ Channel ด้วยนะคะสนับสนุนทางช่องด้วย
วันนี้จะได้ตัวไหน จะเข้าไหมหรือยังไง รอรุ้นรอรุ้น
ค่ะ
ลุงไก่ก็สวัสดี
ก็
สองทุ่ม
ครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณมากค่ะ
นะครับสองทุ่มรู้กันวันนี้ อ่ะ ก็ขอบคุณครับฝากช่องลุงไก่ Channel ด้วยนะครับนะแล้วก็
ค่ะจากคนตาก
ถ้ายัง
คนเมืองตากเป็นลุงไก่ Channel ค่ะ
ติดตามเรื่องหวยอยู่ก็กดติดตามช่องพี่อ๋อลุยสารแล้วก็รัชนีมาแชร์นะครับ ยังอยู่ที่
ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะป้าทิพย์
ให้
Channel ก็อยู่ที่หลักกิโลเหมือนเดิมนะคะไม่ได้ไปไหน
ไปหัวหมูต่อ
ไปไปไป
ค่ะ
ก็ห้ามข้าวสาร.